นี่เราอยู่กันในดินแดนความฝันของ CatNap นี่นา
ปัญหาคือตอนเนี้ยปุ๊กปิ๊กหายไปไหนไม่รู้พี่ฝน
ฮะปุ๊กปิ๊กงั้นเหรอ
ใช่ปุ๊กปิ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะมารอที่เนี่ย
มารอที่นี่แต่แบบว่าตอนนี้เราอยู่กันมา2 ชั่วโมงแล้วนะ
แล้วปุ๊กปิ๊กหายไปไหนกันล่ะเนี่ย
งั้นตะโกนเรียกปุ๊กปิ๊กดีกว่าปุ๊กปิ๊ก๊
ปุ๊กปิ ก
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนงั้นเหรอ
นั่นใครอ่ะ
ฮะอะเดี๋ยวก่อนฮะ นั่นคือคุณ CatNap นี่นา
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนะเสียงคุ้นๆใช่ไหมล่ะ
เสียงคุ้นเกินไปแล้ว
<laughs> บอกมาซะดีๆนายคือคุณ CatNap ตัวจริงหรือเปล่า
ฉันก็คือปุ๊กปิ๊กไง
อะเดี๋ยวว่าแล้วเชียว
<laughs>
นี่นายคือปุ๊กปิ๊กจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วฉันมารอตั้ง2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
มารอตั้ง2 ชั่วโมงอะไรฉันต่างหากที่มารอนายตั้ง2 ชั่วโมง
หมายความว่าไงมารอ2 ชั่วโมงไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วปุ๊กปิ๊ก
ทางนี้ทุกคน
มีอะไรงั้นเหรอ
นี่ไงเราสามารถเปลี่ยนเป็น CatNap ได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงด้วยพี่ฝน
โอ้สุดยอดไปเลยมิน่าล่ะฉันถึงตามหานายไม่เจอสักทีหนึ่งอะนะ
ข้างบนเนี่ยมี CatNap ตัวใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะ
อย่าบอกนะว่าเราสามารถแปลงร่างเป็น CatNap ได้แล้วเราก็จะไปหา CatNap ตัวจริงได้อีกงั้นเหรอ
ถูกต้องถูกต้อง
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอแปลงร่างเป็นเขาบ้างดีกว่าดูท่าทางน่าจะเท่น่าดูโอ้โห แปลงร่างออกมาอย่างเหมือนเลยแฮะ
แล้วตอนนี้จะรู้ไหมใครเป็นใครเนี่ย
คนนี้พี่ฝนเอง
คนไหนอ่ะ
คนตรงกลางนะพี่ฝนเอง
อ๋องั้นตามพี่เอกมาทางนี้ทุกคน
ไหนอ่ะพี่เอกอ่ะ
นี่ไงพี่เอกวิ่งมานี่แล้ว
โอ้คนนี้พี่เอกงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วคนไหนปุ๊กปิ๊กน่ะ
เนี่ยฉันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเรานั่งรถไฟเหรอ
ใช่แล้วด่านนี้เรานั่งรถไฟอ่ะ
โอ้งั้นหมายความว่าด่านนี้พอเรานั่งรถไฟไปถึงจุดมุ่งหมายแล้วปุ๊บเราจะเจอ CatNap ตัวจริงใช่หรือเปล่า
ถูกต้องเลยเราเจอ CatNap อยู่นั่นไง
อ๋อจริงด้วยแฮะแบบนี้ชอบมากเลยล่ะขอบอก
แล้วนั่งเฉยๆแค่นี้เนี่ยนะ
ก็ใช่ไงวันนี้น่าจะไม่มีอะไรไม่มีสิ่งกีดขวางละมั้ง
ฉันอยากจะบอกว่าสิ่งกีดขวางนี่มีเพียบเลย
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กจริงเหรอนายพูดจริงเหรอ
จริงเพราะ2 ชั่วโมงที่ผ่านมาฉันก็ยังไปไหนไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ลองไปดูเดี๋ยวก็รู้
ลองไปดูเดี๋ยวก็รู้ไงเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นถึงขนาดที่ฉันเนี่ยปรับความเร็วยังไม่ได้เลยปุ๊กปิ๊ก
ปรับลำบากมากนานเนี่ย
ใช่แล้วพวกเรานี่ฉันจะเร่ง speed ไปเร็วๆเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบเร่ง speed
โอ้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาใหม่
ก็บอกแล้วไงว่าอย่าเร่ง speed อ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ฉันไม่ค่อยถนัดขับรถรางรถไฟเท่าไหร่มากับพี่เอกดีกว่า
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะทำหน้าที่พาไปเอง
เดี๋ยวโอ้นี่ไม่มีรางเฉยเหรอ
เป็นรางล่องหน
<laughs> ตกใจแล้วพวกพี่ทำไมนายไปอยู่ข้างหลังฉันได้ยังไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้หล่นลงไปฉันก็เลยมาทีหลังไง
อ๋องั้นเหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้นี่ไงเจอสิ่งกีดขวางโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเจอแล้ว
ฉันบอกแล้วว่าสิ่งกีดขวางเยอะแยะนะ
มิน่าล่ะนายถึงมา2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ไปไหนสักทีหนึ่ง
ทางนี้ไปยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอ้าว
เดี๋ยวก่อน <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
เมื่อรถรางกลับด้านยังไงก็ไม่รู้
กลับด้านได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่เอกเร่ง speed ไปงั้นเหรอ
พี่เอกลองเร่งขึ้นไปนิดนึงเองอะ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้วิ่งอยู่รางเดียว
วิ่งรางเดียวแล้ววิ่งกลับที่เดิมด้วย
<laughs> กลับที่เดิมมาได้ยังไงงั้นเดี๋ยวรอบนี้เราไปกันใหม่ดีกว่านะ
ไปเลยทุกคน
คราวนี้เราจะไปแบบพร้อมกันทีเดียวแล้วก็จะต้องไปถึงแน่นอน
มันจะถึงได้ไงฉันอยู่มา2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไปถึงแน่นอนพวกเราเพราะว่าพี่ฝนเก่ง
จริงหรือเปล่า
จริงจริงรับรองได้เลยตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่เส้นทางโค้งแล้วก็จะมีกับดัก
พี่ฝนอ้าวผ่านได้เฉย
นี่ไงกับดักจริงด้วย
เอ้าขวานอันนี้เราผ่านมาได้ยังไงเนี่ย
เพราะพวกเราเก่ง
เราไม่ได้ทำอะไรเลยนี่นะ
<laughs> เราไม่ได้เร่ง speed ไม่ได้กดความเร็วไม่ได้กดหยุดอะไรเลยผ่านมาได้แบบสบายสบาย
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก็หล่นอยู่ดีอ่ะ
หล่นได้ไงอ่ะ
ก็ฉันหล่นอยู่ตรงนั้นตั้งนาน
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้กำลังจะขึ้นเส้นทางที่มีทางโค้งเยอะๆเราผ่านกับดักมาทั้งหมดแล้วไม่ใช่หรอ
พี่เอกคิดว่าเราควรที่จะชะลอความเร็ว
ลดความเร็วนะเหรอ
ถูกต้อง
แต่ว่าพี่ฝนอยากจะไปถึงคุณ CatNap ตัวจริงนี่นา
ก็ถ้าเราไม่ชะลอความเร็วเราอาจจะหล่นลงไปก็ได้นี่
ไม่หล่นหรอกนะ
จริงอ่ะ
จริงนี่ไงไปได้สบายสบายแหละ
ข้างบนนั่นอาจจะเป็นทางโค้งนะพี่ฝน
ใช่เป็นทางโค้งแต่เราก็ไปมาตั้งหลายรอบแล้วไปหลายแมปแล้วด้วย
แต่ว่าแมปนี้ไม่เหมือนแมปอื่นนะ
รู้ได้ยังไงอ่ะ
พี่เอกดูแล้วเนี่ยมีการกระตุกมีการหล่นมีการกิ้งอยู่ด้วยนะ
จริงเหรอ โอ้พูดไม่ทันขาดคำเลยพวกเรา
เห็นไหมบอกแล้วว่าเดี๋ยวหล่น
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปใหม่คราวนี้นะปุ๊กปิ๊กนะเป็น CatNap แล้วก็มากับฉันนะดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องไป2 คน
หมายความว่าฉันต้องเป็น CatNap แล้วไปด้วยกันเนี่ยนะ
ถูกต้องเพราะว่าอาจจะต้องมีการถ่วงน้ำหนักนะ
งั้นพี่เอกจะใช้วิธีกระโดดขึ้นไปเอาแล้วกัน
กระโดดเดินไปงั้นเหรอ
ใช่เร็วดี
อ่ะงั้นไปเลย let's go
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ปุ๊กปิ๊กนายก่อให้ดีนะ
ฉันก็เกาะดีอยู่แล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนบังคับเองคราวนี้เราจะต้องไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้เลย
ระวังกับดักข้างหน้าด้วย
กับดักข้างหน้านายอยู่เฉยๆนะห้ามกดตุ่มเข้าใจหรือเปล่า
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรนี่นะ
ห้ามกดตุ่มปุ๊กปิ๊ก
อ่ะก็ไม่ได้กดอะไรเลย
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวจะมีกับดักอีกรอบหนึ่งคราวนี้นายจะต้องอยู่เฉยๆห้ามกดตุ่มเหมือนเดิมเข้าใจหรือเปล่า
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โห
หายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวฉันมาใหม่
ไปไหนของนาย
ปิวลงไปซะแล้วนะ
ทำไมถึงปลิวลงไปอ่ะ
อ้าวไม่รู้เหมือนกันฉันปิวลงไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนฉันสามารถผ่านมาได้
ทำไมผ่านไปคนเดียวเฉยเลย
แปลกๆเหมือนกันแต่ดูท่าทางนะข้างหน้าน่าจะมีกับดักอะไรบางอย่างรอเราอยู่อีกแน่นอน
พี่ฝนระวังหล่น
ระวังหล่นตรงไหนเหรอ
นี่ไงตรงเนี้ย
โอ้นี่ไงพี่ฝนกดหยุด stop ไว้
ก็เดี๋ยวก็หล่นอยู่ดีกระโดดลงไปเลย
ไม่โดดไม่โดดเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอหยุด stop ใกล้ๆกับทางโค้งดีกว่า
อ่ะ
นี่ไงเออหูเกือบไป
บอกแล้วว่าเดี๋ยวหล่น
<laughs> ใจหายหมดเลย
เดินขึ้นดีๆนะพอเจอทางตรงมันจะพุ่งขึ้นมาเอง
ทำไมอ่ะ
ลองดูเถอะนะ
ทางตรงตรงไหนเหรอ
นั่นแหละ
ตรงเนี้ยเหรอ
อ่ะ
ลองดูนะ
อ่ะ
ฮือฮือจริงด้วย
ระวังด้วยล่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะค่อยๆวิ่งขึ้นไปด้านบนพี่เอกรออยู่ก่อนนะ
มันรอนานแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้โอ้ นี่ไงเรามาถึงบ้านของเขากันแล้ว
ทำอะไรอยู่น่ะ
ระวังตัว
ระวังหล่น
นี่ไงเดี๋ยวจะกระโดดตรงนี้เหรอ
กระโดดเดี๋ยวก็หล่นลงไปหรอก
ไม่หล่นหรอกฮึบ ผ่านได้
โอ้โห
ผ่านได้เฉยเลย
ถ้าเมื่อกี้หล่นคือมาใหม่เลยนะ
ไปแล้วเข้าตรงนี้ได้ข่าวว่ามีบ้านของเขาแล้วก็มีที่เซฟด้วยงั้นเหรอ
อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนี่ไงเจอแล้วงั้นคราวนี้เราไปพร้อมกันดีกว่านะ
ขึ้นมาได้แล้วนะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่บ้านของเขามีโซฟาสีแดงอย่างสวยเลยละขอบอก
มาได้แล้ว
มาพวกเราคราวนี้เราจะต้องผ่านไปได้แบบสบายสบาย
พี่เอกคิดว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรให้กดด้วยนะพี่ฝน
มีอะไรให้กดเหรอ
เห็นมีป้ายอยู่นะ
ป้ายอะไรนะพวกเรา
ป้ายทางตันหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้เดี๋ยวก่อน นั่น ไง เขาบอกว่าให้เราหยุด stop
เอาอยู่
เดี๋ยวโอ้เกือบไป หายไปไหนอ่ะ
หล่นมาแล้วเนี่ย
หล่นมาไหนอ่ะ
หล่นมาข้างล่างสุดเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนรอตรงนี้พี่เอกพารถไฟรถรางมาเร็วเข้า
เดี๋ยวพาไปให้
นี่ไงเขามีเส้นทางไปตรงนู้นน่ะ
ไปตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นทางที่แบบไม่มีเส้นทางแล้วนะ
เขาบอกว่าจุดนั้นน่าจะเป็นทางตันนะ
ทางตันเหรอ
เดี๋ยวกดหยุดไว้ก่อน
กดหยุดมาก่อนเดี๋ยวพี่ฝนเปิดเส้นทางตรงนี้ใหม่เน่เปิดแล้วเรียบร้อย
เปิดแล้วแน่ใจนะ
แน่ใจนี่เดี๋ยวนั่งก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อความปลอดภัย
ใช่แน่นะ
ใช่ใช่ใช่แน่นอน
งั้นไปแล้วนะ
เอาไปได้เลย
ไปแล้วนะ
เอาไปเลย
ไม่กล้ากดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปดิทำไมไม่ไปอ่ะ
อ้าวรางเขามาเกยกัน
อ๋อทำไมงั้นเหรอ
ก็เมื่อกี้เราสับรางใหม่รางเลยกลับมาเกยกันฝั่งนี้ไง
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งอ๋อมันค่อยๆไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะพวกเรา
จะหล่นลงไปก่อนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่หล่นลงหน้าเดี๋ยวข้างหน้าน่าจะถึงเส้นทางที่ เส้นชัยแน่นอนล่ะ
แน่ใจเหรอ
โอ้ทางขาด
ทางล่องหนอีกแล้ว
ทางล่องหนได้ยังไงอ่ะ
เอาพี่เอกก็ไม่รู้นี่นะว่าล่องหนได้ยังไงนะ
โอ้ข้างล่างนี่อย่างสูงเลยพวกเราผ่านมาได้เฉยเก่งมาก
เดี๋ยวพี่เอกจะชะลอความเร็วลงก่อนนะ
ชะลอความเร็วทำไมงั้นเหรอ
พี่เอกคิดว่าข้างหน้าเราอาจจะหล่นนะ
เดี๋ยวก่อน เหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังตามพวกเรามาอยู่
เขาบอกว่าเขาเป็นคนสร้างที่เนี่ย
จริงเหรอ
เขาเป็น CatNap แล้วก็เป็นเป็ดสีเหลืองอ้าว
โอ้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 ยเดี๋ยวมาใหม่ดีกว่าคราวนี้
มัวแต่ไปห่วงดูเขาไงเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งพี่ฝนขอชะลอความเร็วตรงนี้มีเลเซอร์
มาได้แล้วพี่ฝนอยู่ตรงนี้
นี่ไงกำลังไปเดี๋ยวก่อนมีกล้องตรวจจับความเร็วด้วยพวกเรา
กล้องตรวจจับอะไรกันหรอ
ตรวจจับความเร็วไงห้ามวิ่งเร็วเกินไป
อ๋อห้ามวิ่งเร็วเกินไป
ถูกต้อง พี่เอกอยู่ทำไมอ่ะ
อ้าวก็รออยู่นี่ไง
ตรงนั้นมีอะไรงั้นเหรอ
เหมือนจะเป็นลิฟต์อ่ะ
มีลิฟต์ด้วยเหรอ
หยุดก่อนดิ
มีลิฟต์ด้วย
เนี่ยกำลังลงอยู่เนี่ย
อ๋องั้นหมายความว่าลิฟต์อันนี้จะพาเราลงไปที่รางถัดไป
เขาบอกว่าพอขึ้นมาบนลิฟต์แล้วอ่ะให้ดับเครื่องด้วยนะ
ให้ดับเครื่องไม่งั้นเดี๋ยวหล่นเหรอ
เดี๋ยวรถรางเราจะพุ่งตกลงไปไงตอนออกตัว
อ๋อได้เดี๋ยวพี่ฝนกำลังจะขับเข้าไปในลิฟต์ของรถรางแล้วล่ะนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะมีอะไรงั้นเหรอ
พี่เอกว่าข้างหน้านี่ไม่ค่อยน่าไว้ใจ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอออกไปจากลิฟต์รถไฟอันนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่กำลังลงไปแล้วข้างหน้าเจออะไรหรือเปล่า
ข้างหน้าพี่ฝนเนี่ยลดความเร็วลงเยอะๆเลย
ทำไมอ่ะ
น่าลดความเร็วลงเยอะๆเลย
อ๋อนั่น CatNap นี่นา
ใช่แล้ว CatNap ยักษ์อยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนมีคุณเป็ดมาด้วย
อ๋อผมคือคนสร้าง map นี้เองนะครับ
อ๋อคุณเป็ดน่ารักจังเลยแบบนี้สนุกมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเล่นนะครับเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไง CatNap ของจริงเรากำลังจะเข้าไปแล้ว
พี่ฝนลดความเร็วด่วนเลย
ฮะ ลดความเร็วกดปุ่มไหนอ่ะ
ลดติกดลดไปกดเพิ่มทำไม
กดลดเหรอ
กดลดลงไปอีก
ลดลงไปอีกเหรอ
เร็วเข้า
ลดแล้วลดแล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยพี่เอกตกเกือบหล่นลงไปเลยนะ
อ๋อจริงเหรอถ้าเรามาเร็วเกินไปงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่เราชนะแล้วนี่นา
โอ้พวกคุณสองคนเก่งมากเลยนะครับ
โอ้สุดยอดไปเลยงั้นหมายความว่าเราก็สามารถผ่านด่านนี้ได้แล้ว
โอ้มีมาอีกคนหนึ่งนี่นา
เออใช่จริงด้วยปุ๊กปิ๊กยังไม่มาเลยนี่นา
ปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่ปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
กำลังตามเข้ามาจากข้างหลังนะครับ
ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนสีตัวเราได้ด้วยกลายเป็นสีเหลืองไปแล้วพี่ฝนน่ะ
พี่ฝนดูพี่เอกนี่ดิ
พี่เอกมีปีกได้ไงอ่ะ
ตรงนู้นมีอุปกรณ์ให้เราสามารถเลือกใส่ได้
เหมือนใครกำลังวิ่งมา
มาแล้ว
ฉันว่าแล้วว่านายหายไปไหนตั้งนาน
เมื่อกี้ฉันตกลงไปจากลิฟต์อ่ะ
จริงเหรอ
ฉันเร่งความเร็วแล้วก็เลยตกลงไปอ่ะ
อ๋องั้นหมายความว่าวันนี้พวกเราก็สามารถเข้ามาในแมปนี้แล้วก็มาถึงเส้นชัยสำเร็จแล้วเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเพราะว่าพวกเรานะเก่งมากๆ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย